สวัสดีผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลนะผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมเพื่อไม่พลาดทีเด็ดของโซโลนะ วิเคราะห์บอลหนึ่งคู่ผมก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้นะรายงานผลบอลคู่เมื่อคืนนี้ก่อนนะผมเป็นคู่ระหว่างฟูลแลมนะผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอย่างของ แมนยูก็จบสกอร์ไป1-2ครับผมเมื่อคืนนี้แมนยูต่อ1ลูกนะ เมื่อคืนนี้ให้เล่นไป3หน้าผมให้เล่นแมนยูไป3หน้านะ ให้เล่นสูงแรก1ลูกครับผมแล้วก็สูงเต็มเวลา2ลูกครึ่งแล้วก็ต่อหน้าบอล1ลูก หน้าบอลยกไปผมแล้วก็กินเต็มไป2หน้านะสูงแรกกับสูงเต็มเวลา ฟูลแลมนะผมยิงไปก่อนนะยิงไปนาทีที่5นะผมเคลียร์บอลมา5นาทียิงเลยครับผมแล้วก็มาตีเสมอได้ไปทางแมนยูตีเสมอนาทีที่21ครึ่งหลังมาก็ยิงนาทีที่65นะผมน่าจะยิง3-3-1น่าจะกินเต็มโอ้โหน่าเสียดายผม ฟูลแลมนะผมมีโอกาสยิงครับผม12ครั้งเข้ากรอบไป5ครั้งได้ประตูไป1ครั้งครับผมแล้วก็เป็นทางแมนยูนะผมมีโอกาสยิง15ครั้งเข้ากรอบไป5ครั้งเหมือนกันทำประตูไปได้2ประตูผม โอกาสการครองบอลการส่งบอลผมทางแมนยูเหนือกว่านะ ก็กินไป2หน้าผมค่ำคืนเมื่อคืนนี้ ก็ยกหน้าบอลไปผมใครที่ตามหน้าบอลใครที่ชอบเล่นสกอร์สูงสูงแรกก็กินเต็มผมสำหรับเมื่อคืนนี้ อ่ะก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลครับผมขอฝากเพจกันนะ VR898 Solo ทีเด็ดบอลนะผมก็ฝากมากดติดตามกดไลค์เพจผมด้วยก็จะมีทีเด็ดบอล ให้ลง1ตัวเห็นกันไหม อ่ะนี่ครับ แล้วใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลมากกว่า1ตัวพร้อมกลุ่มนำเล่นมาเจอผมอยู่ในกลุ่ม Super VP ได้ผมมีทั้งนำเล่นนะเห็นไหมครับ มีนำเล่นบวกกันทุกวันนะบวกกันทุกวันผม ใครที่ชอบสายบาคาร่าครับผมวันนี้ก็มีนะน่าจะเป็น บ่ายสามผมบ่ายสามนะเจอกับบาคาร่าเจอกับน้องหมวยครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มครับไลน์นี้เลยนะที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอผม KISSAMA 007นะผมไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มแอดไลน์นี้มา ผมมาวิเคราะห์บอลวันนี้1คู่เป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอย่างของเบอร์ลี่นะก็เตะเวลาตี 3ของบ้านเราเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมลิเวอร์พูลนะผมอยู่อันดับ4ของตารางนะลงเล่นไปแล้ว18นัดชนะ9เสมอ7แพ้ไป2ผมได้เสีย ได้37นะผมเสีย21มีแต้ม34แต้ม ทางเบอร์ลี่นะผมลงเล่นไปแล้ว17นัดอยู่อันดับ17ของตารางนะลงเล่นไปแล้ว17นัดชนะ4เสมอ4แพ้ไป9ได้เสีย ได้9นะผมได้9เสีย22นะมีแต้มอยู่16แต้มครับ มาดูนัดล่าสุดที่เจอนะผมมาดูที่บ้านผลบอลครับ นัดล่าสุดที่เจอนะผมเป็นทางเบอร์ลี่ผมมาเยือนลิเวอร์พูลเป็นวันที่ 11 เดือน 7 2021 2020 พูดลิ้นรัวแล้ว เป็นวันที่ 11 เดือน 7 2020นะผมขออภัยด้วยนะ ก็จบสกอร์ไปที่ 1-1 ครับผมเสมอกันไปนะ มาดูนัดล่าสุดนะผมเปิดบ้านรับกันมาเยือนอย่างของแมนยูนะ ก็จบสกอร์ไปเสมอนะผม 0-0 นะ เป็นวันที่ 18 เดือน 1 2021 มาดู เกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับ ชนะ 3 เสมอ 2 นะ แล้วก็ไม่แพ้ผม ชนะนะผมชนะสเปอร์ 2-1 ครับผม แล้วก็ชนะวูฟแฮมตัน 4-0 แล้วก็ชนะอาแจ็ก 1-0 เสมอ 2 คน2 ทีม ไม่ใช่ 2 คนของ 2 ทีม มาดูฟอร์ม 10 นัดภาพรวมของลิเวอร์พูลครับผม ชนะ 4 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1ครับผม ส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอกับชนะ ก็ถือว่าทำได้ดีผมแพ้แค่ 1 ครั้ง พอฟอร์ม 10 นัดภาพรวมของลิเวอร์พูล มาดูฝั่งของเบอร์ลี่ผมนัดล่าสุดผมไปเยือน เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แพ้มานะด้วยสกอร์1-0นะผม เป็นวันที่ 16 เดือน 1 2021 มาดูเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของเบอร์ลี่ผม ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ครับ มาดู มันชนะใครนะมา 1 นัดชนะอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลโดนใบแดงผมเป็นทางเบอร์ลี่ที่เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 มาดูฟอร์ม 10 นัดภาพรวมของเบอร์ลี่ครับ ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 นะผมส่วนใหญ่หนักไปทาง แพ้นะแพ้ไป มาดูราคาที่เปิดมาครับ ราคาเปิดมา 2 คู่นี้ เป็นทางลิเวอร์พูลนะผมต่อทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่นะไป ลูกครึ่งควบ 2 ผมแล้วก็สกอร์สูงที่เวลา 3 ลูก แล้วก็สูงแรก ลูกควบลูกครึ่ง วันนี้จะให้เล่นแค่หน้าบอลนะให้เล่นแค่หน้าบอลครับ เป็นทาง ลิเวอร์พูลนะผมต่อนะ ลูกครึ่งควบ2นะผมก็ต่อไปเลยครับผม รอลุ้นเม็ดที่ 3 นะรอลุ้นเม็ดที่ 3 อาจจะจบ 2-0 ก็ยังกินมาครึ่งหนึ่งก็ยังดีผม มันต้องชนะแน่ๆผมลิเวอร์พูลนะ ก็รอดูว่าจะชนะเท่าไหร่ แต่น่าจะ 2 ลูกนะ ก็รอลุ้นเม็ดที่ 3เอาผมรอลุ้นเม็ดที่ 3 ได้นะ เป็นทีมอันดับ 4 เจอกับอันดับ 17 ครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 4 เบอร์ลี่อยู่อันดับ 17ขอย้ำไปอีกทีนะผมขอย้ำอีกทีนะเป็นทางลิเวอร์พูลนะผมต่อ ลูกครึ่งควบ 2 นะ แล้วก็ใครมองว่าเป็นทีม เยือนอย่างเบอร์ลี่ผมก็สามารถสวนผมได้ไม่น่าจะยิงขาด ไม่น่าจะอาจจะจบเสมอก็สามารถสวนผมได้ครับไม่ว่ากันนะ แต่ผมคิดแน่ๆว่าต้องมี 2 ลูกนะ ต้องมีแน่ๆก็รอลุ้นเม็ดที่ 3 เอาครับวันนี้ให้เป็นทางลิเวอร์พูลแล้วกัน ให้เล่นแค่หน้าบอลผม สกอร์สูงต่ำวันนี้ไม่ให้เล่นนะ ไม่ค่อย มันต้อง4ลูกนะอย่างน้อยต้อง3ลูกครึ่งครับผม อาจจะยิงชนะไม่ขาดนะชนะไม่ขาดแต่ชนะแน่ๆแต่ชนะไม่ขาดผมอ่ะ ก่อนจากลากันไปนะก็ขอฝากเพจอีกสักหนึ่งครั้งผม ฝากมากดติดตามให้เพจผมด้วยนะก็จะมีทีเด็ดบอล ลงให้ทุกวันครับผมวันไหนบอลเยอะก็ลงให้เยอะนะเมื่อวานนี้ให้ทีเด็ดไปผมก็น่าจะตายสองตัวนะ ไหนวะอ่ะนี่ไง ไปทาง อันนี้จบ 1-0 นะแล้วก็ BR ไลซิกจบ 1-0 ก็ตาย2คู่นี้ตายนะ คู่นี้ยกคู่นี้กินครึ่งผมให้ต่อ ลูกครึ่งเป็นทางแมนซิกต่อลูกครึ่งก็กินครึ่งหนึ่งครับผมจบ 2-0 อ่ะก็ฝากมากดติดตามกดไลค์เพจผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะผมอ่ะ ใครที่อยากได้ทีเด็ดมากกว่า1ตัวผมบอกไปแล้วนะใครที่ นี่ครับผมบอกไปแล้วในกลุ่มนี้ผมในกลุ่มนี้นะ กลุ่มซุปเปอร์ VIP ผมแจกทีเด็ดบอลกันทุกวันกลุ่มนำเล่นอ่ะโชว์ไปแล้ว บวกกันทุกวันผมบวกกันทุกวันนะ อ่ะ อาหารนะผมอาหารแตกกันทุกวันผมมีบอลสดใครที่ชอบบอลสด มีหมดนะผมมีหมดนะไม่ว่าจะ บาคาร่าหวยเมื่อมังกร อ่ะพูดจะลิ้นรัวแล้วผมใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ นี่ผมลายนี้ลายเดียวเท่านั้น KISSAMA 007นะผมลายนี้ลายเดียวเท่านั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มขอคนที่อยากเข้ากลุ่มจริงๆครับผม มีพร้อมกลุ่มนำเล่นนะ เห็นกันสดๆนะผมเห็นกันสดๆเลยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ